หนึ่งสองสาม
ชุดไก่ชุดไก่ ห้องรีบของฉัน
มาช่วยไม่ได้ทำหรอ
เชฟช่วยเชฟช่วย
อ๋อเป็นผู้ช่วยเชฟ
กอล์ฟแซมกับเมฆถึงแล้วนะเจอยังแต่ฉันอยากรู้ว่าทุกคนทราบเรื่องของพี่แอมหรือยังอ่ะ อ้าวทำไมก๊อฟรู้ว่า
เมย์บ่อยมีเกรดว่านัดรถตู้หกโมงแล้วก็พี่แอมก็จะมาถึงประมาณสามทุ่ม
เริ่ม outing ก็เอาเรื่องเลยเหรอพี่แอมอะ
แกงเก่งไหมแอมอ่ะโทรหาโจดี้โจดีกว่า แม่แม่ทราบเรื่องของแอมปะคะเนี่ย อีแอมเขาจะมาถึงสามทุ่มเนี่ยแม่ อีแอมมากอีแอมสุดกลับรถดีๆค่ะสวัสดีค่ะค่ะค่ะ
ถึงแล้วค่ะ
ใช่ค่ะเราจะไปเจอเออกลุ่ม Survivor กลุ่มแรกที่มาถึง สวัสดีค่ะ
ว้าว
เราเป็นกลุ่ม Survivor กลุ่มแรกที่เราแบบว่าซื่อสัตย์
เป็นไง outing บ้านมิลเลียน
outing หนู ไม่ไม่คิดว่าจะเป็นกาญจนบุรีหนู คิดว่าบ้านเราเหมาะกันแก้ผ้าไงก็ทะเล
เราอยากนอนกับใครพูดเลย
ใครก็ได้
เออไม่เพราะว่าคู่เลสเบี้ยนเขาไม่มาคือพี่ดิวเขาไม่มาไง
เขามีผัวเป็นตัวเป็นตนไปแล้วไงเขามีผัวมีลูกไปแล้วไง
คือเราสามหลังของเราหมดเลยค่ะตรงนี้
แล้วไหนแกงผู้จัดการอยู่ไหน
เป็นละแวกนูน
ใ
ฮะ
ใจกับผู้จัดการ
ไม่นี่
อ๋อเหรอ ด้วยความที่นะขอใช้สิทธิ์ในความเป็นเด็กนะ ขอนอนห้องข้างล่าง
ไม่ได้จ้ะฉันจะแซมเรื่องห้องข้างล่างไปแล้วจ้ะ
หนูมันมีตั้งสามห้องสามรูมหนู
ยายแจ๊คห้องนู้นน่ะยายแจ๊ค
แต่นู้นแยกแล้วนะไปแล้วนะ
เออ
แม่ ไม่ยุติธรรมอ่ะ
นี่
เยแม่เธอจะนอนห้องนี้ใช่ไหม
เนี่ยนี้อันนี้เป็นผู้ชายทั้งหมด
โอเคห้องรีบของฉัน
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ห้องนี้ของฉัน รถเมฆฟิล์มใสมากนั่งรถจากกรุงเทพมา
นั่งมาก็บ่น
ขับไปก็บ่นลืมของก็ต้องย้อน
พี่เบกบอกว่าเมฆวันนั้นน่ะ ไปกับพิมพ์กับเจ๊แซมนะ ตอบกลับไปอย่างไวเลยมีแต่ภาระมีแต่ภาระทั้งนั้นเลย
รอท่อนฮุกก่อน
ใครร้องสับสนนี่สับสน อิงวรินทร์อิงวรินทร์วรันทร
วรินทร์แฟนหนูค่ะ
อุ้ย
ไม่จ้าไม่ต้องซื้อของอืมแม่กุ้งเท่านั้นจ้ะบางคนยังดีนะ ยังมีผิดหวังยังมีสมหวัง นี่ดูฉันมีแต่เรื่องสมมุติ
อ่ะพี่วีสวัสดีค่ะ
วีรวีติด
เรายังไงดีอะ
รับไม่ได้
เปลี่ยนห้องนอนได้ไหมอ่ะ
กันหีขึ้นไปอีกแล้ว
วันนี้ไม่ได้เอาพระมานอนเพื่อนก่อนโอเคโอเคค่ะขอโทษค่ะพี่ระวีนางซื้อขนมปังต้องซื้อถุงใหญ่เพราะนางช่วยลดโลกร้อน
กูถุงเล็กแบกแบกไม่ได้เลย
ไม่กล้าหยิบ
ขอทายก่อนว่าเนี่ยที่เราซื้อวันนี้จะกี่บาทอ่ะคนต่อไปค่ะคุณเขา
แปดพันห้าร้อยบาทค่ะ
ให้เจ็ดห้าเก้าพันครับ
หกพันแล้วกัน
หกพัน
เก้าพันห้าร้อย
ให้
แปดพันนะแปดพัน
แปดพันหกร้อยเก้าสิบบาท
โอ้ specific เวอร์พี่กอฟว่าจะเท่าไหร่คะบิลนี้
หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก
โอ้
ผู้ชนะหก
ยังไม่ชนะค่ะเหลือหนึ่งรถ
และอีกหนึ่ง
ฉันคาดคะเนจากสายตาฉันแล้ว
สายตาอันเฉียบคมเหรอว่า
เรื่องการเอาชนะอะนางชอบหนู เอออยากนอนกับฉันแล้วขึ้นมาหรือยังอ่ะ
พี่ผีฟ้าบ้าน
ปากเป็นไรอ่ะทำไมต้องเบรกขนาดนั้นนะ
เฮ้ยนี่ปากปกตินะ
ปากอย่างเงี้ย
แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้าอุ้ย
แจมเท่าไหร่อ่ะ
แปดพันหกร้อยเก้าสิบ
แต่ยังไม่จบค่ะเพราะเขาต้องมีไวไวอีก
เอา
เอา
เท่าไหร่นะ
เก้าพันเจ็ดสิบแปดบาท
เอา
แม่ครับผมไปค่ะกลับบ้านแค่นี้เลยนี่ไงรางวัลคือคุณได้เข็นรถกลับไปที่รถเยี่ยม
เอาสวัสดีค่ะ
เร็วมากเกรซ
ทำไม
คนป่วย
อ๋อโยม
ขนาดไม่ได้ขี่มานะเนี่ย เหนื่อยกับอะไรก็ไม่รู้อ่ะอ๋อแย่งห้อง
รู้บ้างแต่ก่อนข้างล่างก่อน
ประโจมาแล้วค่ะ
ใช่ สวัสดีค่ะไปสับโคตรมาสุดๆเลยแล้วก็เจ้าของเจ้าของฟาร์มมาถามว่าเจ็บไหม
เจ็บไหม
เคยสับ
ยังไม่รู้สึก
เคยสับ
แล้วเขาบอกให้ช้าลงว่า มันช้าลงแล้วมันใกล้แล้ว บ้านเนี้ยให้พี่เบสเป็นคนจัดห้องให้ผู้ชายอยู่ข้างล่างให้ผู้หญิงแบกกระเป๋าขึ้นข้างบน
บ้าไม่ใช่ฉัน
พี่เบสลงไป
ไม่ใช่
พี่แอมที่บอกว่าเจอกันสามโมงแต่งหน้าเสร็จสี่โมงครึ่งแต่พี่แอมถึงสามทุ่ม
เสร็จแล้ววันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปให้เด็กๆแบบ
ปาร์ตี้แล้วค่ะปาร์ตี้
เอออ่ะ
ไปค่ะแม่
ปาร์ตี้ค่ะ
อีควายลงทำไมเลยคนเดียวตกสนใจคู่กับใครนะเอง
ชุดไก่ชุดไก่
Good morning ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวหักรถ เกี่ยวแล้ว
โอ้ my god
ไปเรียกช่างมาเลย ใครก็ให้เล่นทำหน้าตาสลดหรือจะโดน
เอายังไงดีอะแล้วเราต้องมีคอนเทนต์ก่อน
มันร้องเมื่อกี้ร้องแบบน่ากลัวมาก
ร้องว่าอะไรพี่
เฉย
น้องดูทำงานหนักสงสารน้องอ่ะ
ไม่ค่ะ เราแค่หาข้ออ้างค่ะไปเลยค่ะ อ้าว เล่นมาเอ้ยขึ้นมาไหมคะ
ขึ้นสิครับ
อ๋อโอเค
แล้วผมหน้าม้าทำไมอ่ะ อยู่ดีตัดผมหน้าม้าใส่
ผู้ชายอ่ะเวลาขี่ม้า มันน่ากลัวตรงที่ไข่มันจะไปสีกับขอพูดได้ปะเนี่ยไข่มันจะไปสีกับอานแล้วนี่เราขี่ชั่วโมงนึงแล้วเป็นคนผิวบางมันเหลืออะไรล่ะไข่ผมอ่ะ
เดี๋ยวไข่ดำเหรอ
เออก็จะดูแลให้มันชมพูขนาดนี้ได้ กลัวมันจะสีเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ มันใหญ่อยู่แล้วเดี๋ยวมันจะเรื่องใหญ่กว่าเดิม
เฮ้ย ยังไง enjoy โอ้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 เอวดีเหมือนกันนะ อ่าอ่า เอวยังไงเอวเอวล่อนล่อนล่อนเอล่อน อ้าวสวัสดีค่ะ
แต่เหมือนกับ
ตื่นแล้วใช่ไหมคะ
ตื่นแล้วค่ะเขาบอกว่ามันเป็นเหมือน
ว้าว เมื่อวานเมื่อวานต้องบอกเขาหน่อยว่าเขาพลาดอะไรไปแล้วบ้างที่เขามาช้า
ไปเลยหนู
มาแล้วมาแล้วมาแล้วยังไงดียังไงดี
แต่นั้นผมเสร็จแล้วนะ
Welcome ค่ะพี่แอม
fresh มาก fresh มากจริงๆเราตื่นแต่เช้านะเพราะอะไรบ้างข้างบนอ่ะเป็นห้องของวีกับภูเขานอนด้วยกันใช่ปะ
มีการยกเยกเหรอครับ
เสียงตึ๊กตักตึ๊กตักตึ๊กตัก
นี่
เบรกมาถามวีเซนี่เสียงปึ๊กปึ๊กปึ๊กแล้ว
มีกาแฟด้วยเหรอ
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปลงเรือกันดีกว่าค่ะว้าว
ผู้ชายแก้ผ้าจ้ะ
คอนเทนต์นี้ไม่ต้องรอลงใน ยูทูบ จ้ะ คอนเทนต์นี้รอลง ไอ จี ได้เลยจ้ะ
มาข้างหลังตะกี้มันนี่มันนี่
หิวมาก หิวมากแล้วตะกี้มึงชอบหัวนมช็อกโกแลตเหรอ
ไม่ชอบตะกี้
ชอบหัวนมช็อกโกแลตเหรอ
หอมแบบสุด
ๆพร้อมแบบสุดๆเลยค่ะเพราะเราโอ้ย นั่นคือที่เราอยู่ในน้ำมาหรอนั่น
ใช่ค่ะ
มันเดินไปได้ ไปเลยเดินไปเลยวิ่งไปเลย
อย่าเก่งกีเดสค่ะคุณโอ้พี่เบนั่งแล้วโอ้โห โอ้โห
เรือจมจ้าเรือจมในหนองจ้าหนู
คุณพี่ค่ะดูขอซิงซิงค่ะ
เขาคือม้านิลมังกรไม่ต้องไปรับเขา
กูอยากไปเป็นอีเบ็ดมากเลยที่รถ
ไปไอ้
ปล่อยเลยปล่อยเลย ไปกันทุกคน
เฮ้ยหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวรอเขาโดดเราขึ้น เคยดูโดดเดี่ยวผู้เดียวได้ป่ะ
ไม่นี่หรอ
เออ เอาไปเลยพี่เอา
บีเวอร์
ไอเบรแม่งลอยดี
ชีวิตที่อาศัยอยู่ในลุ่มน้ำจืดบีเวอร์ออกหากินในเวลากลางวันและนอนในเวลากลางคืน
เรามีแผนชั่วร้ายยังไงนะ
พี่เบรก พี่เบรกไง
พี่เบรกคนเดียว อ้าวทำไมจากเบรกเป็นกูเลยจ้าตอนเตรียมมาบอกให้เหลือเบรกคนเดียวเดียว
อะไร
เอานั่นใครหล่นนะ
ใครอ่ะ
อะไรนะ
อ่ะพี่แอมนี่นะ
อ่ะตอนนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
อ้าวใช่
ฮะ ฮะ
แล้วรองเท้าหวานไปไหนอะ เบฝากรองเท้าด้วยเป็นหูหนีบสีขาว
นี่ค่ะ
คุณเหนื่อยกับทริปนี้มาก
ก็จะ feel แบบว่า
ลิ้นเราเป็นไร
มึงเป็น อยู่กับผู้ชายถอดเสื้อตลอดเลยค่ะ
เมฆก๊อฟมาแล้วมา
เอาเป็นอะไรก่อนเนี่ยฮะเราเป็นอะไร เราเป็นอะไรตั้งแต่บนเรือแล้วนะเราน่ะ
อิจฉาก็อย่าดิ
โอ้ เอาแกงผู้จัดการ อันนี้คือเป็นกิจกรรมสุดท้ายของเรา ก็คือการคืนรอบกองไฟ
เดี๋ยวมีโชว์
จริงๆมีกินแค่นี้แหละอันนี้เขาตั้งไว้เฉย
เป็น prop
เขาเป็น prop
อาเย็นนี้คือยังไงคะจะทำอะไรให้กินเห็นว่าไปซื้อของมาตั้งแต่เมื่อวาน
นะครับ MasterChef รุ่นพี่ที่เป็นน้องกับ MasterChef รุ่นน้องที่เป็นพี่นะครับ
แล้วพี่ภูมาทำอะไร
มาช่วย
มาช่วยไม่ได้ทำหรอ
เชฟช่วยเชฟช่วย
อ๋อเป็นผู้ช่วยเชฟ อะไรวะเชฟช่วยอะไรวะ
ตอนนี้นะครับเหลืออีกห้านาทีออเดอร์เรายังไม่ได้เสิร์ฟเลยครับ
ไปแล้วค่ะหนุ่มๆมาค่ะแม่ครัวหัวปลาเราคิดว่าเมนูนี้แม่ๆจะว่ายังไง
ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว เราทำเอาคอนเทนต์
เชื่อเหรอ
ห้าสี่สามสอง
นี่นะครับเนื่องจากแม่แอม request มาว่าอยากกินหอยนะครับเราเลยทำสปาเกตตี้เป็นตัวพาสต้า mussel white wine นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผู้ช่วยเชฟของเรานะครับผมพี่วีครับผมแล้วก็พี่ภูเขาแล้วก็ยังมีรุ่นพี่ที่เป็นรุ่นน้องนั่นก็คือคุณคาริสา MasterChef
โอเคเคได้เคได้
เราเสิร์ฟ main dish แล้วเดี๋ยวเราตัว ขนมเนี่ยเราจะมีตัว crème brûlée ครับ ใช่เดี๋ยวพี่จะมา burn ตรงโต๊ะเลยค่ะ
คอนเทนต์แล้วโอเคไฮไลท์แล้ว
Enjoy ครับ
มาจะชิมให้ดูนะคะทุกท่านคิดว่าจานนี้ฉันจะให้คุณกี่คะแนนคะคุณเมฆ
ทำเสร็จก็บุญแล้ว
หอยคุณดูน้ำแห้งไปนิดนึง
เมนูแอม
หอยหอยน้ำไม่ใช่น้ำหรอ เป็นไงบ้างคะ
ส่วนผสมมีปลาร้าหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่มีปลาร้าค่ะ
แต่อืม
โอเคนะ
อร่อยไหมคะพี่กวาง พี่แซมก็อร่อยนะคะดูจุ๊บจ้าบเลยค่ะตอนนั้นอ่ะ
เราไม่ได้จะแบบมาร้องเพลงร้องเพลงอะไรหรอกเราอยาก
แต่มันมีภารกิจ
เราไม่ได้จะแบบมาร้องเพลงร้องเพลงอะไรหรอกเราอยาก
แต่มันมีภารกิจ
มาแล้วไปแล้ว
ไม่โอเคแรงไปหมดแล้วตอนนี้ไม่ปลอดภัยแล้ว
Outing เนี่ยทำไมอยู่ดีๆถึงจะเอาลูกๆมา outing กันก่อน
จริง ๆ แล้วว่าจะพาเด็กๆไปไหว้พระกัน
ทุกปี
แต่ที่ผ่านมาก็คือ
คิวไม่ตรงกัน
ไม่ตรงกันทันทีเลยพาแล้วก็เลยคุยกันว่าจะมีวันนี้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ซึ่งอันเนี้ยสองปีที่แล้วนะ
คือนัดกันล่วงหน้า สอง ปี แต่ว่าเต็มกันล่วงหน้าสามวัน
เออแล้วทำไมถึงเลือกที่โรงแรมนี้
อยากฝึกทักษะให้ลูกทุกคนเป็นคนขย่มเก่งเก่ง
อืม
ที่นี่ก็แบบมีครบเนอะไหนจะแบบมีม้าทำกิจกรรมแบบคือไม่อยากมา outing แล้วแบบเออวันๆก็คือ
นอน
เมากินอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากมี activity บ้างที่นี่ก็คือครบเลยคือ
ใครมาที่เนี่ยก็คือบรรยากาศดีติดริมแม่น้ำที่พักสะอาด แล้วก็มีกิจกรรมให้ทุกคนเล่นไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือทางน้ำก็คือพูดเลยว่า
ฉ่ำ
น้ำสะเทินบก
ค่อนข้างฉ่ำ
เอออาหารที่ที่ห้องอาหารที่นี่อร่อยมาก
ใช่ก็เลยคิดว่าที่นี่แหละเหมาะที่จะพวกเราอ่ะมาทำกิจกรรมกันอีกอย่างหนึ่งคือค่อนข้างจะ private
บอกเขาก่อนว่าที่นี่คือที่ไหน
ชื่อขอชื่อที่พัก
มาชาวนัทค่ะที่จังหวัดกาญ
กาญจนบุรี
สรุปชอบไหม
ชอบนะ
ชอบไหม เจอกันใหม่เจอกันใหม่
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็ปีหน้าคือ
ปีหน้า outing ไหนเดี๋ยวมาดูกัน
ชอบไหม
ชอบมาก
อ่ะความรู้สึกเราที่เราได้มา outing ในครั้งนี้ก่อนเป็นครั้งแรกของพวกเรา
รู้สึกดีใจที่แบบแม่ๆเขาชวนแล้วก็นึกถึงอยากให้ทุกคนแบบสามัคคีชุม
ไม่ได้นึกถึงอยากให้มาครบๆแค่นั้นแหละ
แม่เขาแม่คนหนึ่งคงคิดว่าอยากให้เราได้เห็น moment บางอย่าง ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นแบบมีงานอะไรสักอย่างเราก็จะ เราจะได้เห็นที่มาที่ไปของมันไง
เป็นไง outing ครั้งนี้
ชอบครับได้ทำกิจกรรมด้วย ชอบเที่ยวอยู่แล้วด้วย แล้วนานๆทีได้ห่างแฟนก็มีความสุขดีเหมือนกัน
เออทำไมแจ็คแจ็คกี้หน้าออกมากเลยอ่ะ
มาก็ได้เมียใหม่นะ
อ่ะบริกร
พูดว่าอะไร กดไลค์กดแชร์อะไรอ่ะ
พี่มันโดนหลังหนู อะไรคะ
กระเจียวกระเจียวพี่เอง กดไลค์กดตะกี้อะเจ๊กี้ปิด
อ่ะพี่พูดตามหนูนะ
โอเค
อ่ะพูดตามหนูนะ
เหมือนกดน้ำ
ขอบคุณที่ติดตามนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามนะครับ
อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe
กด subscribe
กอล์ฟรักทุกคนครับ บ๊ายบาย
กอล์ฟรักทุกคนครับ บ๊ายบาย